ตอนนี้เพิ่นสิบวงสรวงก่อน พอถ้าเพิ่นบวงสรวงเรียบร้อยเฮาก็เริ่มแสดงกันเลย สวัสดีครับผม
จ้ะ
ฟรีฟรีฟรี
ตีดอกไม้ยี่สิบบาท ให้ยี่สิบพันหลักค่าดอกไม้
สวัสดีครับผม
ท่านหน่อยได้บุญท่านหลายได้
ช่วยกดแชร์กดไลค์ด้วยนะครับ
นี่ว่าแยกแจกท่านหน่อยได้บุญท่านหลายได้นา
อย่าถามเด้อมื้อนี้ว่าแกล้งบ่นี่
ถามมาหมอลำแก่บอ
แกล้งคักแกล้งแน่ ห้างเทียกระแดดห้างเทียกระบด
ไปไปแล้ว
มาครับช่วยกดแชร์กดไลค์ด้วยนะครับผม
ไปไปแล้ว
เดี๋ยวผมจะพาชมบรรยากาศนะครับอ่า
อันหน้าเฟซบุ๊กสิมีแนวปิดเสียงไว้จะเข้าน้องเขาได้ยินเสียงคนน่ะ
นะครับหลังจาก
เขาเลยออกไป
ที่เราได้เตรียมความพร้อม ในการที่ จะทำอะไรต่างๆเสร็จเรียบร้อยแล้ว
สวัสดีครับช่วยกดแชร์กดไลค์ด้วยนะครับผม วันนี้มีไลฟ์สดกลุ่มปิดนะครับ
ได้เริ่มเข้าสู่การทำพิธี
อ่าใครเข้ากลุ่มตอนนี้นะครับกดลิงก์ที่ผมปักหมุดเลยนะครับผม
บวงสรวงเครื่องสักการะ
กดลิงก์ที่
ถวายแด่
ผมปักหมุดเลยนะครับ
พระภูมิเจ้าที่ แต่ก่อนที่จะมีพิธีตรงนี้ ประชาสัมพันธ์ให้ทราบก็คงจะ
กดลิงก์ที่ผมปักหมุดเลยนะครับผม
ได้มีการทำบูชา
วันนี้เรามีแสดงกลางวันนะครับ
บวงสรวงและก็จะได้เข้าสู่พิธีอาบองค์การ
โดนๆเธอ จะได้เห็นบรรยากาศแบบนี้แล้วก็หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทได้ชมทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืนนะครับกลางวันเราอยู่ที่กุดว่านะครับ
บูชาฤกษ์ เสร็จตรงนี้แล้วก็คงจะเป็นการชม มหรสพ ที่ เวทีได้คอนเสิร์ตได้ตั้งไว้
กลางคืนเราอยู่ที่อำเภอเขาวง
ตรงประรำพิธีใกล้ๆกันตรงนี้เพื่อที่จะให้ ทางญาติโยมผู้ที่เดินทางมานั้นได้ ร่วมรับชมกัน ตลอดทั้งวัน แต่ในตอนนี้ก็คงจะ รอเวลาสักครู่ คงจะอีกไม่นาน นะครับอีกไม่นานก็จะได้เข้าสู่พิธีการตรงนี้ รอความพร้อม ที่พระเดชพระคุณท่านหลวงปู่ท่าน จะได้ ให้เวลา ในการที่จะเข้าสู่พิธีการต่างๆสำหรับท่านใดที่ยังไม่ได้บูชา ธูปเทียน
อ๋อเวทีมอง
ที่ได้จัดเตรียมไว้ตรงนี้ให้ให้มาบูชาได้ที่ปรำพิธี
ละ แก๊ก แก๊ก
เพราะตอนนี้อากาศดีมาก ที่ปรำพิธีได้จัดเตรียม
มองไอ้ผ้ามันทั้งล่างอ่ะเอาลวดไปมัดทีทีในเด้อมันบ่งามไหม
ธูปสำหรับจุดอ้อม ที่ปรำพิธีตรงนี้เราได้เตรียมกระถางธูปอำนวยความสะดวกให้กับญาติโยม
ผ่าไว้นิ้วอ่ะ
เป็นอย่างมาก และก็สิ่งของต่างๆได้จัดเตรียมไว้อย่างลงตัวและสวยงาม
สวัสดีครับผม
ขอให้ท่านทั้งหลายนั้นจง
จากเพจบอย ศิริชัยหมอลำใจเกินร้อยนะครับ
รีบๆทำกิจตรงนี้นะครับ
แฟนคลับทุกๆบ้านทุกๆชมรมช่วยกดแชร์กดไลค์ด้วยนะครับ วันนี้เรามีแสดงทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืนนะครับผม ตอนนี้ศิลปินเขากำลังกำลังแต่งหน้านะครับ จะโชว์ความขาวความใสนะครับวันนี้ เห็นกันแบบจะๆเลยนะครับ ก็ ผู้ใดมาเบิ่งหน้าเวทีก็ยับมาไกลๆเด้อครับ มื้อนี้เฮา เออเห็นบ่หน้านวลอุบหุบแล้ว
ภาพอันวิจิตรแสนวิเศษ
เว้าบาป
ร่วมบริจาคสามร้อยบาท
แล้วก็มีอีกงามเว้นยามขึ้นปีใหม่นะครับ
เชิญหยิบ เทียนที่กองในการที่จะจัดเตรียมไว้ให้ได้เลย
ปีใหม่เขามีอีก ปีใหม่เขามียามเว้นยามขึ้นสองมื้อพุ่นเด้
หลังจากที่เสร็จตรงนี้แล้วเราเมื่อเข้าไปจุดจะได้
เออ กลางวันวันที่สามสิบเอ็ดแล้วก็กลางวันวันที่หนึ่ง
ไม่ ไม่ต้องแย่งกันนะครับเพราะเราได้
แล้วก็กลางคืนด้วย
เตรียมของใครของมันแล้ว
เอา เออเออ
เตรียมจัดเตรียมของใครของมันใครที่ยังไม่ได้เป็นเจ้าของ
เจ้าภาพเพิ่นนั่น เจ้าภาพเพิ่นระบุเป็นใจเกินร้อยเท่านั้น เพิ่นเพิ่นเพิ่นบนไว้ไหม
มีไว้ เยอะแยะคิดว่าคงจะ
ฮะ อยู่อุบล
พอ
กลางคืนอยู่เดชอุดมกลางวันอยู่อำเภอนาเยีย
เพียงสำหรับผู้ที่ต้องการ
ปีสิมานี่แหละ
ทุกบาททุกสตางค์ที่ญาติโยมได้มาร่วมบริจาค
แม่นครับสามสิบเอ็ดธันวาแล้วก็เช้าวันที่หนึ่งเราอยู่ที่อำเภอกันทรารม
ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นการสมทบทุนในการสร้าง พระอุโบสถหรือเสนาสนะ
ตอนเย็นเราอยู่บุรีรัมย์
ต่างๆภายในวัด ศรีนาคารามตรงนี้ ให้บรรลุเป้าหมายเป็นอย่างดี อีกสักครู่ จะได้รอเวลาเลิก
ขันย้ำเว้นปกติแต่งแต่งหน้าแล้วสิหันหน้าหันหลังให้มูนี่ นี่นะครับกำลังศิลปินเรากำลังแต่งตัวนะครับผม
แต่งหน้ากลางวันก็จะออกแบบเทาๆนิดนึงนะคะ
<laughs> แชร์แล้วครับน้องบอยครับใครใครอยากชมการแสดงนะครับวันนี้มีไลฟ์สดกลุ่มปิดนะครับ ร้อยยี่สิบเก้าบาทได้ชมทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืนได้ดูสองรอบเต็มๆวันมีแอนอรดีด้วยนะครับเข้ากลุ่มง่ายๆกดลิงก์ที่ผมปักหมุดไว้เลยนะครับผม กดลิงก์ที่ผมปักหมุดไว้เลย นะฮะ ตอนนี้ทีมงานกำลังแบบเวทีก็เสร็จแล้วครับ เวทีเสร็จแล้ว รอพิธีทางศาสนาเรียบร้อยนะครับก็สามารถทำการแสดงได้เลย โอ้โห โอ้โห
ผู้ใหญ่บ้าน
ปัดหนาอีหลาคือเขาแป้งดีแท้
โอ้ยบ่อยากว่ากังเว้นเลย
<laughs> เฮ็ดจังไหน
มันงามขำ
เฮ็ดจังไหนหนาคือเขาแป้งดีแท้
ที่ผู้บริจาค
ซุปแป้งทอด
ใส่รองพื้นนี่ยัง
ข้าวประมาเนี่ย
ฮะ
ข้าวประมา
อิหยังเกาะ
ข้าวประมา
<laughs> ใส่รองพื้นครับโปมากพระสัน
คัตเตอร์
ครับโปมาก
คัตเตอร์มาก
ซอยเขียนคิ้วคุณได้แต่ใดมา
มันเสียแล้ว
<laughs> เอาเอียงเขียน <laughs> สีท่าตาได้แต่ใส่มานั่น
มันเหมือดเลยนี่
นี่แม่ได้แต่ใส่มานี่ท่าอยู่นั่น
ย่างยังหายยังเล่มหมอ
เอ้ย พี่โซบเด้
พี่โจ๊กก็บ่ได้ซื้อ ผู้ใดบ่เอามาให้ นี่นี่บ่ได้เสียจักบาท
ฟาดหนาฟรีตัวสั่น
หนาฟรีหนาบ่มีค่ะ
เป็นเตาไป เป็นเตาไปทิมแท้
กิมนี่เลยป้าละเหมาะเลย
ครับ วันนี้นะครับเครื่องเสียง เวทีของมงคลสตูดิโอนะครับจังหวัดร้อยเอ็ด กลางวันนะครับกลางคืนก็เป็นของใจเกินร้อย นะครับแต่เรามาเต็มวงเต็มทีมเหมือนเดิมนะครับ ขอบคุณดาวด้วยนะครับนาอีลา นาอีลาคือจัดแน่นแท้สั่น
อันแน่นทุกอย่างพี่น้อง
พาเนียนเนียนเป็นเนื้อเดียวกันหมดเลยดิ
อ๋อ
คือเนื้อทุเรียนเลยนะเจ้าเดียวนี้
ตอนมันเละแบบ
<laughs>
เข้าใจพูดนะ
หน้าเนียนเหมือนเนื้อทุเรียนเลย
ก็พูดเกินไป
<laughs>
พูดแต่ความจริง
หน้า ดูด้านหลังผมยาวขาวสุดสวย
มองผิวด้วยนวลเนียนทั้งเส้นผม
เออ
มองตูดใหญ่น่าชอบใจไปนอนดม ดูหน้านมก็ใหญ่ว้ายพี่มอด
ตอนนี้ก็คงจะเป็นการ รำบวงสรวง
อีอย่างจำเธอแรกคู่ได้แต่ห่วง
ก่อนนะครับก่อนที่จะเราจะมีพิธี
ได้เจอฉันสวยได้เจอฉัน perfect
เออ
อ่านองค์การ
หุ่นก็เซ็กจะได้ดมชมหนักหนา หน้าตาสวยแถมของใหญ่เต็มกระดาอันนี้จ้าสั่งเธอเลิกพูดได้แต่ห่วง
คงจะได้ตระเตรียม นางรำผู้ที่จะได้เป็นการรำถวาย
ขอให้ปลอดฝนปลอดฝนแน่นอนครับ
ปลอดแล้วจ้า
แด่เทพยดา
บ้านหมู่บ้านนี่เป็นเขตแดนระหว่างเอ่อกาฬสินธุ์กับมุกดาหารเลย
และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เป็นการแสดงศิลปะแบบหนึ่ง
เป็นหมู่บ้านสุดท้ายของอำเภอกุชินารายณ์นะครับ
ซึ่ง เป็น
ทางทีเล่นพี่น้องมาทางทีเล่น
ซื้อบ้านขุมขี่ย่างเด้อพี่น้องบ้านขุมขี่ย่างตำบลกุดว่า
โอกาสอยู่ใต้สำนึกในความอ่อนช้อยถือว่าเป็นการสักการะแบบหนึ่ง
ที่เราเป็นว่ากะต่างลามคุ้มที่ย่างของน้องมันก็ใหญ่
โดยที่มีนางรำ
ช่วงทางนั้นช่วงทางนี้
ขึ้น
มันก็เลยได้เทียละลืมเลย
ไปรำสักการะ ก่อนที่
สูตรมัน
จะมีพิธีอ่านองค์การ
ยายบึงเตรียมพร้อมกมู
ตรงนี้
เรียกกันยัง
เออ
คงจะ
เหลือคุณเรื่องนี้
อีหลาแล้วแต่ตีใด
เรียกก็ตีเก็บ
<laughs> เขาสิเล่นสี่โมงเช้าแต่งหน้าแล้วแต่ตีห้าพุ่นแหม
แม่น ความพร้อมว่าต้องพร้อม
อืม
เพราะว่ามันนี่มีแต่แค่ปลาสายปลา ร่างนี่จะการติดจากที่มันสิผ่านไปนี่เดี๋ยวเวลาน่ะสิไปหากอยไปหนึ่งอยู่
จะ อ่าเรานอนหลับอยู่ดิพี่น้องแต่ว่าเราถอดหน้าแต่งไว้แล้วตื่นขึ้นมาจังเอาหน้ามาสูบ
แม่นหัวปูน
<laughs>
แต่พิธีก่อนมือเนี่ยก็ใช้อันเข้มกันแดดพวกนี้ขนาด
ทาครีมกันแดดบนติ
หนาเด้งเลยแหมพูดล่ะเด้ง
ทาครีมกันแดด หน้าคือแหล่แท้
เอาไปซื้อแดดนาที่เย็นจ้อย
ฮะ บัดแนมไปใส่มีวึงคือนวลอุบหุบอยู่
ๆก็เลยยี่ห้อเนาะ กระสีมืออาจารย์เลดเนาะ
หน้าไหมเท้าคอหล่อ พงลำเพิ่นมันตายขึ้นเด้อครับมันเป็นคนตายขึ้นทางเทียมมันอาจสิเว้าบ่เข้าหูคนปานใด อืม อัน แนวเว้าม่วนนั่นคือมันทำท่าเด้อพี่น้อง ตัวจริงมันเป็นคนเว้าบ่ค่อย
ถ้าเรียกไม่พร้อมนะครับ
เป็นอย่างคนคนเป็น
เข้าหูคน
ไม่ให้ผิดพลาด
<laughs>
ดนตรีของนางรำ
รอเอาน้ำข้นบ่แม่นรอน้ำผี
ดนตรีเพลงประกอบ หรือดนตรีประกอบในท่วงท่ารำ
เออ รอกันน้ำข่อยมันจะข่อยรอน้ำเจ้า พี่น้องว่าอันซื้อกาแฟมาให้ได้ซื้อมาสิบสี่บาท
คงจะ เตรียม เอาให้พร้อม
โอ้ยเจ้าก็เลยหล่อน้ำเขา
มาขาย มันเอากำไรมันขายยี่สิบ
<laughs> ขายต่อยี่สิบ
ขายยี่สิบเอามาสิบสี่บาท
เอาก็ธรรมดาเขาถือมาเนาะ
การค้าการขายบ่
เออ หกบาทนึงคันแม่นข่อยข่อยให้สามสิบ คันมีคนซื้ออเมซอนปันไม่ข่อยเดี๋ยวนี้ข่อยให้สามสิบบ่ต้องทอนเลย
ก็มีคนถือเงินก้อยม้วนมาขายหาที่บาทจอยเลยสี่สิบ อยากให้
อืม พระเอกวีกำลัง
ที่นายเรียน ที่ใส่แท้ก่อนเมื่อไหร่
นะ
ที่นาโอ้มือเอื้อนเนี่ย
เอามืออื่นอยู่ร่องคำ
นั่นลองเข้า
เพิ่นเจ้าภาพบ่ทันวางใดอยู่แต่ได้ยินคนซาว่ายกเลิกบัดผมโทรถามเจ้าภาพเขาก็ว่าปกติอยู่ ผมก็เลย ก็เลยว่าจังไดฟ้าวโทรมาบอกหมู่ผมในเด้อเลยว่าจั่งซี้ แกล้งลูกน้องแล้ว
ทั้งแกงทั้งออมใจกันพี่น้องเอ้ยผักอีเลิศ
เอาแม่นหยังนี่กุมารมาแตะทางไหน เอาบักลาบอกตา
นั่งเจอเจ้าสีเหล่ได้มาติหลงกัน
ฮะ โอ้เขียนคิ้วโอ้บ่แม่นบอกตาบ่ได้เขียนคิ้ว
เราจะให้ท่านหลวงปู่ได้เดินทางมาถึงยังประรำพิธี
ปาดหน้าลุงเพชรมาเฮ็ดซกงกอยู่แท้ <laughs>
ทุกอย่างคงจะ
เดี๋ยว
ที่หลังป่าไม่ได้พบ
เริ่มที่ความพร้อม
หน้าลุงเพชรแนมไกลๆมันคือมาพ่อใหญ่พงแท้
ส่วนนางรำ
ไปเบิ่งก่อน
ที่จะรำบูชา
พี่น้อง
รำสักการะ พร้อมหรือยัง
แนมมาไกลๆว่าแม่นมาพ่อใหญ่พง
เอาเป็นมาเป็นอะไรแต่ละ
หลุดโซ่ออกมาติ
รู้สึกมาก
ปาดหน้าแม่
จริงไง หาคอมเมนต์
<laughs>
ว่าเขาอยู่ใส่อะ
หาคอมเมนต์แรงเด้อ
ว่าเขาอยู่
อันนี้ไก่ตะไก่ปนัน
โอ้ แง่งแว่นแล้วติฮึฮึแต่งเลย
เอาแต่
ปาดซองฮอดกระจก
เอา ต้องทางไหนแต่ดูว่าเอาดิ
อันนี้คือคักแล้วแม่นบ่นี่
กับ
โชว์ความสดใสเลย
กับมันครับกับมันด้วย
<laughs>
สวดอยู่แต่บ่ใส่หรอกสวด
มันอยู่
มัน
ก็คงจะ
ไม่
มาบอกตาไหม
ไปที่
เอาเจ้าจะ
เอา
<laughs>
ไม่คอมเมนต์ปานนั้น
ที่จะ ทำการแสดง
เอาอัน
อันนี้คือนางรำเพื่อ
เราคอมเมนต์ดิ
ครับแม่บอยเอาแล้ว เพื่ออยากเกมบอลกับกำลังตีกำบังครับ เออนี่แหละย้ำเว้นพี่น้อง ปีใหม่เตรียมตัวไว้เด้อมีมีสองมือต่อกันเลยกลางเว้นกลางคืนอืม เจ้าภาพเพิ่น เจ้าภาพเพิ่นต้องขอเป็นใจเกินร้อยเท่านั้นเพราะเพิ่น เพิ่นบนไว้เพิ่นสำเร็จแล้วเพิ่นก็เลยต้องเฮากับปฏิเสธเพิ่นบ่ได้คือกันเพราะว่าเฮาอยากได้เงิน
สวัสดีครับ สวัสดีแฟนคลับหมอลำใจเกินร้อย สวัสดีแฟนคลับบ้านเจดี
เจมบอลขึ้นหน้าใส่ทำไมยังเว้นมา
มันได้เตียงสำอางเลยสิเราได้
ครับ
กับมันนอนอิ่มครับ
เวทีอยู่หลังภูเลยนะครับเห็นบอมันค่อยๆลงสิพี่น้อง
มาได้ครับพี่น้องครับผม
แต่งกลางวันยังดูดีเลยครับ นี่มีน้ำตกพร้อมดีครับ เออ สิได้ยินเสียงน้ำไหลพี่น้องเห็นบ่ นี่นะครับมีน้ำตกด้วยนะครับเห็นไหม น้ำไหลตรงนี้นะครับหลังเวทีแบบบรรยากาศดีมากเลย อืม พี่น้องได้ยินเสียงน้ำตกบ่ แต่มันปลาคุ้มไว้นะครับ แต่เสียงน้ำไหลตลอดเลย ขอบคุณผู้ที่กำลัง ขอบคุณผู้ที่กำลังสิเอาอเมซอนข่อยคือ ข่อยอยากกินอเมซอนแหม่สิ
อย่าเปล่าปวดเหี่ยวอย่าพามาถอนนั่นถอนนี่ถอ
ถ่ายรูปให้แม่นะขออนุญาต
เอาเลยค่ะโอ้ยแม่รู้ปวดเหี่ยวแม่ท้าเองเลย
ขออนุญาตถ่ายกับน้องบอยนะ
ฮะแม่ทายเลยครับ
นุ่ยหีสิระเบิดด้วยนี่
เอาเอาเสื้อเปลี่ยนแม่นะ
แม่ทายเลยกดเลยครับผม
แขนแม่บ่ถึง
นี่ครับได้แล้ว ขอบคุณครับ
แม่ดูตัวเองตลอด
ขอบคุณครับแม่
น้องแกนมาไหม
<laughs> มาครับแอนกำลังแต่งหน้าอยู่ครับ นี่ครับกิม
กินผัดไทยไหม
บอยกินแล้วครับ
ทานผัดไทย
เด็กไปเอามาให้กินแล้วครับแม่
เออ ดีอยู่นะ
อร่อยอยู่ครับ
ไปว่าไปไหนติม
สวัสดีทั้งเจ็ดหมื่นท่านนะครับผม
ว่าแม่งเครื่องประเทศคุณดิ
กดลิ กดลิงก์ที่ปักหมุดได้เลยนะครับ
เจ็ดหมื่นได้ก็คือขายเฉพาะต้นในนี่
ตอน
บัตรนะขายแต่ในนี่ก็พอละเจ็ดหมื่นคน
ตอนนี้เพิ่นกำลังเฮ็ดพิธีบวงสรวงนะครับ จะสร้างพระอุโบสถที่วัดนี้นะครับผม หลวงปู่เพิ่นบอกต้องเอาใจเกินร้อยเท่านั้นนะครับเราก็เลยได้มาช่วงงานกลางวัน
ขนาดไม่ค่อยตื่นไปเลยจ้ะ
ได้อยู่
เขาใจหุ่นไหม
อันนี้ก็กำลังแบบ
ก็จะกล้ามาดับเลย
เห็นว่านี่เคียงเสียงเขาเลย
เออ
มาตรฐานบ่
ไม่มันก็
เครื่องเสียงเป็นรถ
มันก็เสียยางไหนก็สิล่ะ
เออมันก็ไปตั้งหันบ่ได้
เสียยางไหมล่ะ มันเข้าไปไม่ได้เด้
บ่เลยล่ะเขาตั้งใช้ก็ได้ไหม
อ้าวเจ้าก็จะตั้งอยู่หลังไปที่พุ่นบ่นอ
มันว่าจะเป็นต้องมาตั้งทางเวทีเสมอไปมันน่าสมัยแล
จะจังไหน้สัตว์สิไป
ว โอ้ยพี่ตาปลาโบราณตัวสั่น
โอ้ สิให้จังไหนตั้งหน้าไปที่บอก
มามามา
เออ
ฮะ
พ่อไปยังรอ
เอาแกไปเกี่ยวกับเพิ่นรอเพิ่นก็เป็นพระ
เขาก็เลยว่ามันเป็นพระนะมันเป็นอย่างนี้ล่ะ คือเป็นอย่างด่วนสิคนด่วนสิเนาะ
เออออกฉากไปเขาสิบ่หัวดวนติมื้อนี้
เขากินแล้ว
สิ
กินแล้วแม่ฮะ
ออกฉากไปเขาสิบ่หัวดวนติ
เขาถึงง่ายเลยนะพี่เนาะ
ข้อยได้ยินเสียงน้ำตกแล้วข้อยอยากนอนวิน
เพื่อจะเขาไปได้พัน เขาไม่กระดาษมาเห็นเหยียบเลย เขาจะเขาก็จะใช้คิดลงไปดิ
ฮะ คันข่อยอยู่กับเจ้านี่ระวังไว้เด้อเขาสิมาถ่ายคลิปเอา
เจ้าเอา เออ มันนี่มันคือคลิปแคบๆดีแค่นอนนี่ไหมเขาจนลงนี่บ่เลยทีข้างหน้ากลางเขานี่
เอามันก็สิบ่เลิกเวทีก็สิบ่มีมิติเนาะ
เอา ไปเฮ็ดต้อกันอีกตัวเฮ้ยไม่มีตีเนาะ
สวัสดีครับพี่น้องกดลิงก์ที่ปักหมุดเจ้าขายบัตรในซี
ท้องกินข้าวไป
วันนี้มีไลฟ์สดกลุ่มปิดนะครับท่านจะได้ชมทั้งสองรอบทั้งกลางวันและก็กลางคืนเจ้าขายบัตรสร้อยข่อยเนี้ย
คนหลายเลยเป็นตี
ยังบ่หอดหมื่นเลยตอนนี้
อุ้ยเจ้ามาทอ
แปดพันกว่าคนอยู่ในกลุ่มหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทได้ชมทั้งสองรอบนะครับทั้งกลางวันและก็กลางคืนกดลิงก์ที่ผมปักหมุดเลยนะครับเห็นลิงก์ไหมครับผมเห็นแล้วก็กดดูนะครับที่ผมปักหมุดไว้นะครับกดลิงก์ที่ผมปักหมุดเลยนะครับ มีแอนอรดีด้วยแล้วก็มีอรสีด้วยนะครับ
เฮ้ย เฮ้ยไปยกของใส่ข่อยป่ะนี่
โอ้ย ข่อยเป็นหัวหน้าที่ซี
เอา
อ่าตอนนี้นะครับ แห้งกำลังสิเซินกินมาเน่าแล้วพี่น้อง <laughs>
เขารับบอกสวงไปช่วยชายไหม เขาเรียกตี
เอาเจ้า เอาเจ้าล่ำกันนะชุยชายดู
ก็คือหรอกตำรวจทางหุ่นมา
ไปไป
หาคนโตเนาะ รถดาไปยินเสียงตัวเราขยันนอนเป็นวันไหนตอนเนาะเอาไปผูกเรานอนในเปียง
รอในกลุ่มแล้วครับผมกดลิงก์ที่ปักหมุดเลยนะครับ
ไอ้บ้านซื้อฟ้าซื้อเด้อ
ไปที่เพจซื้อตั๋วออนไลน์คณะหมอลำใจเกินร้อย
เอามาซื้อกันไปซื้อคณะเอื้อนพุ่น
กลางเว้นสิเห็นคิงคองนะครับทั้งเวที
เมื่อคืนพ่อแป้งสิพ่อเขานาคุณสนอบัดนี้
<laughs> ปีใหม่ฮังจะมีย้ำเป็นปีใหม่วันที่สามสิบเอ็ดกลางวันอยู่ที่อำเภอนาเยียกลางคืนอยู่เดชอุดมแล้วก็กลางวันวันที่หนึ่งอยู่อำเภอกันทรารมกลางคืนอยู่อำเภอวารินชำราบนะครับ
ติดแล้วกันติดแล้วเพื่อน
ติดยังคอยจองไว้แล้ว
จองเนี่ยเขาจองครับคุณ
หนีเจ้ามือสำคัญมาลาบ่ได้เด้
อะไรอย่าง บอยเขาจองขาปีเจ้าของเขาจะส่งคิวงานมาดาวจะแต่งหน้าเขาแปลงพ่อดาวเขาก็ไปเห็นเด้อ แต่จะหูแห้งไหนจะสีลอกออกนี่ หางจะสีเลือกออก
ไปไปไปสัมผัสมึงด้วยไหม
ตะกี้อยู่วงไหน
เออ
ตะกี้อยู่วงไหนจ้า
อยู่หลายวงค่ะ
เอาขึ้นเซน อันนี้ก็ใส่ยี่ห้ออื่น เอาพี่หอดฝาแฝด เพื่อนฝาแฝดตีสะดวก
<laughs> เราแต่งหน้าแล้วบ้าบ้านคือโตไป เจ้าคือเบิ่งคักแต่สิ
เขาเกิดว่าทางนี้ให้มันดาว
ไปต่อไปต่อมาแล้ว
ศึกษาเขามาอยู่ว่านี่นี่
แม่อันนี้ไม่ขายต่อเอาไหมเมื่อกี้ไปใส่ไปยี่สิบแม่มันไม่ถึงห้าสิบบาท
เนี่ย
นี่ไง
ต่อไม่อ่ะเตรียมรถแม่อยู่ลูก
เคซี
แม่หูจักวิธีการ ถ้า
ซื้อตอนนี้ทันครับผมกดลิงก์ที่ปักหมุดไปเลย
รอบ เห็นว่า พวกริบบิ้นเนี่ยถ้าเขาเห็นคุณปักให้มันเขาปัก ถ้าเราไปเสียกันเนี่ย
รับงานคักรับงานเนี่ยมีหอนย้ำเว้นมัน อ่าพระเอกตั้มโอ้โห ดูด้านหลังผมยาว <laughs> มาแม่ซี
เฮ้ยมันตัดผม
ยังไม่ได้ซื้อเลยค่ะกดลิงก์ที่ปักหมุดเลยครับ
มันนี่แสดงพ่อพระอินทร์ได้พ่อน่ะ
ฮะ
นี่หอดพระอินทร์
ปัดพระอินทร์สิเสด็จลงมาติ
บอสนี่
มันเขียวซื่อๆ
อันนี้ อันนี้พูดอะไรนี่
เฮ้
ตาตา
ตาวัชรากร
ตาวัชรา
ค่อยๆแต่งเด้อตา
ฮานี่แต่เมื่อนี้ที่เรียกก่อนเป็นอะไรเจ็ดโมงพุ่น
พี่
อยากเรียนอยากเรียนหนังหนาแท้เพิ่น เป็นเต็ม เย่ใหญ่ที่ละก่อนนะคะ
<laughs>
เป็นเพลงเมน
โอ้แต่งแล้ว
พี่หลวงพ่อพี่แกพี่
กลางคืนเด้ กลางคืนเด้
ห้องคอนเสิร์ตตัวเดียวหนึ่งใส่เลย
เออ
ไม่ได้หวาน
ข่อยแต่ว่ามันเครื่องใหม่
เอา อันนี้ร้อยห้าสิบหนึ่ง
ข่อย เออ พอของข่อยเครื่องหนึ่งสองร้อยเครื่องหนึ่งร้อยหนึ่ง
อันนี้ร้อยห้าสิบหนึ่งเอาเมียนเขาไม่ยังไรสิ
เอาข่อยยันบ่พอ
ว่าเมียนเขาใส่กำลังไฟเปลี่ยน
ไม่มันเคยแล้วข่อยเคยใส่เครื่องเดียวแล้วคันเครื่องหนึ่งมีปัญหามัน มันสิมีเครื่องหนึ่งใส่ฉุกเฉินอยู่เด้
ว่าเมียนฟังไปเลย
เนาะอ้าย
เขาใส่เครื่องแปลงไฟเป็นห้องต้องใส่เครื่องใหญ่คือมันแพงกว่านั้นตัวสองร้อย
ข่อยเฮ็ดมาหมดแล้ว
พร้อมแล้วพี่น้อง
อุ้ยถามเจ็บๆเลยดิ
เอา
เอา
เจอกันหรือเปล่า
เจ้าจะไม่ขิงข่อยหยังสิ
นั่น
นี่เครื่องปั้นนี่ ของเขาตัวเดียวเขาใส่แต่เพิ่มตัวอย่างเจ้าของฮอตซิบรอบคนเจ้าคนไปอย่าง
สองเครื่องพุ่นแล้ว
ดังขึ้นว่ามันสิระเบิด
<laughs> สตาร์ทเครื่องปั่นขึ้นว่ามันเครื่องบิน
เออว่ามันเขาติดสตาร์ทกันปล่อยกี่มานะหน้าพี่หน้าพี่
ไหนเราบัด
มันจะเริ่มลอกกันนะครับวันนี้ครับ
เห็นหน้าลุงเพชรไป
ลุงเพชร จะแจ้งหนาลุงเพชรแจ้งหนาร้อยหลาย พ่อหนาว่าจะแจ้งหนาร้อยหลาย
เบิร์ดนี่ก็ผิวแขนไปตัว
เอา หูเลยปะนี่
หูคือใหญ่
หูคือใหญ่
ลุงเพชร
โหมันอยาก
ลุงเพชรคือหูใหญ่แต่
อยากเอาคนสังเกตหูดังฟังชัด
ป้า
ขนาดใส่หูไปได้
กะย้อนตัวรองเพลงบ่ผิดที่อีกเนี่ย
ไปฟังเป็นดีเป๊กมอนิเตอร์มันจะเป็นตรงเลงเลย
โอ้ไอ้เบาค่อยๆก็ได้ยินแม่นบ่
แม่นครับ
ปานบ่นั่นจังได๋เทิงใหญ่เทิงเทิงใหญ่เทิงกลาง
ทั้งวงการ
นี่ให้เราคนมากับเมียเพิ่นโอนกับเมียเพิ่น
ยังก่อน
เทิงใหญ่เทิงเติงแม่หูแม่
ว่าเสียกับส่งมันเข้าละสีคือหุ่นจัน
<laughs>
เออ
ส่งเบอร์หนึ่งเสือเบอร์สอง
เสียมันบ่ได้
ว่าเสียไปกวนผ่ามาขับปุ่น
แม่เด้อเสือมันบ่ได้ซักเออ
เสียบ่
เอา
แม่มากับไผ
หนู ย่างเวทหนูมันมันแตกต่างเลยดิ
เอาใส่เสือคุ้มไปอีกอยู่
เออ
คุ้มก็เห็นเอาแหละ
เอาเห็นแต่พ่ออยู่
โอ้ยถ้าเสียเสรถไถกูกับแม่ก็นี่เด้อ
พยาบาลเจ้าพี่สีไหน
สีขาว
อย่าว่าขาว
ไม่ก็เสียมึงอีกกูสิบอก
ใครจะทาเบิ่งใครจะไปไทย
เอาเลย
ไปท่านเลยวันนี้
เมียกูบริษัทกูนี่
สุดนั้นเลย
พยาบาลกับสุดที่ติดเจ้าน่ะ สียัง
ข้าเจ้าเปิดไฟใส่อยู่
ไปเดี๋ยวยังเป็น
ท่านแต่ว่า
มื้อนี้อ๋อตอนนี้แสดงอยู่บ้านคุ้มขี่ย่างครับอ่าตำบล กุดหว่าอำเภอกุชินารายณ์จังหวัด กาฬสินธุ์นะครับแล้วก็กลางคืน กลางคืนอยู่ที่อำเภอเขาวงนะครับ
ที่ไหนประมาณนี้
ดูย้อนหลังได้นะได้ครับผมกดลิงก์ที่ปักหมุดได้เลยตอนนี้ยังทันครับเพราะว่ายังไม่ได้แสดง
ว่า อันนี้ไม่กินเลยป่ะดิแม่
ดรเก๋นะคะท่านเป็นลูกศิษย์นะคะของหลวงปู่นะคะ
ไปแต่งหน้าจะไม่ไปแต่งหน้าจี
เอาข่อยแต่งข้าวเดียวนาข่อย
แกเราดีมากไปนี่
เขาแต่งหน้าอยู่โรงแรมพุ่น
คุณพ่อวิรัตคุณแม่ประยง
สวัสดีค่ะ ประเดี๋ยวแต่งหน้าอยู่เรียกแบบเข้าอะไรหนานะหาผู้บ่าวกันเลย
นะคะ คุณรัฐพล คุณสุดารัตน์นะคะห้าหมื่นบาทค่ะ คุณวิชิตคุณณสิตา เลิศสัมฤทธิการห้าหมื่นบาทค่ะ คุณชาญสุดสิ้นสองหมื่นบาทค่ะ
ไอ้
พลตำรวจ
ห้องไอ้บิวตี้ร้องเพลงแทนพี่เล็กคือเก่าเด้อ
ตรีวรนิต ลิปิพันธ์ คุณนวพัฒน์มหากิจเดชาชัย ลิปิพันธ์สามหมื่นบาทค่ะ
นะครับเดี๋ยวรอในกลุ่มนะครับทุกท่านครับ
คุณวิชาญคุณวิไล
รอในกลุ่ม แม่กินข้าวไป
อุณหะ ไวยชยะสองหมื่นบาทค่ะ
เดี๋ยวรอในกลุ่มนะครับ
คุณฤทธี สุกุล
รอในกลุ่ม
สองหมื่นบาทค่ะ
กดลิงก์ที่ปักหมุดได้เลยนะครับผม
คุณนฤทธิ์
วันนี้ไลฟ์สดจากทีมงานบ่าวภูไทยใจเกินร้อย
คุณเรนู คุณณพิสาดอนชัยห้าหมื่นบาทค่ะ
และเข้ากลุ่มตอนนี้จะได้ดูทั้งสองรอบนะครับเพียงหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาท
ขอเสียงปรบมือให้ทุกท่านด้วยนะคะ ที่ทำบุญ ครั้งยิ่งใหญ่ในวันนี้นะคะ การจ้างมหรสพมา
ผู้ใดมาเบิ่งหมอลำอย่าลืมเสือเมซอนปันมาฝากหน่อยด้วยครับ
ราคา สองแสนแปดนะคะไม่ธรรมดานะให้
ผม ครับไปแล้วครับผมสวัสดีครับ
ทุกทุกท่านได้ร่วมชมนะคะโดยนำทีมโดยคุณบอย